ปักกิ่งสะสมพันธบัตรสหรัฐจำนวนมหาศาล สูงสุดกว่า 1.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2013 ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากดุลการค้าของจีน และโครงสร้างการเงินโลก แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างที่ได้รายงานไปในคลิปก่อนหน้า จีนก็ได้เริ่มลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐเหลือประมาณ 7.65 แสนล้านดอลลาร์ในปี 2025 ดูเผินๆแล้วนี่อาจจะดูเหมือนเป็นการปรับสมดุลพอร์ตการลงทุนตามปกติค่ะ แต่แท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่ามาก การถือครองสินทรัพย์ที่มีมูลค่าอิงดอลลาร์สหรัฐมากเกินไปทำให้จีนนั้นตกอยู่ในความเสี่ยงจากการตัดสินใจของวอชิงตัน ความเสี่ยงนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎีค่ะ จีนได้เห็นแล้วว่ารัฐบาลสหรัฐใช้ระบบที่อิงดอลลาร์ในการกำหนดมาตรการคว่ำบาตร อายัดสินทรัพย์ และกดดันคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ และทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ชัดเจนเลยว่าดอลลาร์สามารถและก็จะถูกใช้เป็นอาวุธ ดังนั้นจีนก็เลยดำเนินการปรับกลยุทธ์แทนที่จะเสี่ยง